สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล ชาแนลเด้อ วันนี้ก็พาพี่ๆ น้องมาเดินชมบรรยากาศตอนเช้าๆ ชมสวนตอนเช้าๆ เนาะ พาพี่ๆ น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้านี่ก็สดชื่น พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ โอ้ อย่างสดชื่นเลยตอนเช้าๆ นี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ โอ้ สดชื่นมากๆ เลยพี่น้องนี่ บรรยากาศอย่างดีเลยช่วงเช้าๆ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ นี่ก็มีมะพร้าว มะพร้าวกำลังออกลูกเต็มเลยนี่ กำลังออกลูกออกทะลาย กำลังหลายทะลายอยู่ แต่กำลังน้อยๆ อยู่ก็มีเนาะ ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ ก็มีขึ้นออกมาหลายทะลายอยู่ ก็พาพี่น้องเดินชมบรรยากาศรอบๆ สวนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอย่างดีเลยช่วงเช้าๆ นี่ก็สดชื่น บรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ อันนี้ก็ออกหลายทะลายอยู่นี่ มะพร้าวน้ำหอม พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ พาเดินรอบๆ สระนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมอยู่ สระนี่ก็ใหญ่คันเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ สดชื่นมากๆ เลยนี่ บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง มะพร้าวกำลังออกลูกออกทะลายเต็มเลยเนาะ หลายทะลายอยู่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ โอ้ ปลาบ้วนเลยก็เอ้ยเนี่ย ปลากระบ้วนเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมเนอะพี่น้องนี่ พามาชมสวนมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม โอ้ ปลากระพุดนู่น พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้า ปลากระพุดแล้วก็เอ้ยนู่น บรรยากาศรอบๆ สระนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้อง โอ้ ปลาหลายเด้อพี่น้องเนี่ย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ก็สดชื่น มะพร้าวกำลังออกลูกออกทะลายหลายทะลายอยู่ นู่นข้างบนนู่นก็มี เป็นมะพร้าวน้ำหอม โอ้ เสียงปลา ปลากระโดดตุ้มตุ้มเลยนี่ โอ้ บรรยากาศอย่างดีเลยช่วงเช้าๆ ก็พามาชมสวนตอนเช้าๆ เนาะ บรรยากาศอย่างดีเลยนี่ สดชื่นมากๆ เลยพี่น้องนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศเนาะ มาดูบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ก็สดชื่นมากๆ เลย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ สวนนี่ก็มีพืชมีผักหลายๆ อย่างเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ นี่ก็ทางเดินไปหลังสวนเนี่ย ก็มีสวนอีกสวนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ก็เป็นสวนของลุงดอก ลุงแกก็ปลูก ไผ่ไว้เนี่ย เวลานั้นก็ได้มาเก็บกิน ไผ่ก็กำลังเดี๋ยวก็กำลังมี หน่อก็เอาไปเก็บกินเรื่อยไปทำหน่อไม้ดองเนี่ย ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ มาชมสวนเนาะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้านี่ก็สดชื่นนี่ มาดูบรรยากาศโอ้ปลาพุดเลยเออเนี่ย บรรยากาศอย่างดีเลยช่วงเช้าๆพาพี่ๆน้องมาดูมาชมเนาะ พาพี่ๆน้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยเข้าสวนนี่ก็สดชื่นเนี่ย โอ้อย่างดีเลยนี่พี่น้อง พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ โอ้ปลากระพุดเลยพี่เอ้ยเนี่ยบรรยากาศน้ำก็ใสใสเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อากาศอย่างสดชื่นเลยตอนเช้าๆเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆสดชื่น โอ้ธรรมชาติดีแท้พี่น้องเนี่ย ปลากระพุดปลาก็จะหลายอยู่เนี่ย ลุงก็ยังไม่ได้มั้งใส่จะต้อง เริ่มหายหนาวแล้วก็แกจะมาลงหว่านนะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็แกก็เอามาเบ็ดเอาอะไรมาปักลอยเอาปักเบ็ดปักเบ็ดกันเนี่ย มันมีปักเบ็ดด้วย พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยก็สดชื่นนะพาพี่น้องมาชม บรรยากาศสวนตอนเช้าๆเนาะ อากาศก็ยังดีเลย บรรยากาศสวยงามมากๆเลย พามาดูโอ้ หน่อไม้ก็ อร่อยก็เอาไปกินหลายเลยเนี่ย ก็อยู่ในสวนนะพี่น้องเนาะหวงกันไม่ได้ดอก ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นเขาก็เอาไปกิน เขาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆโอ้น้ำอย่างใสเลยนะพี่น้อง บรรยากาศอย่างดีเลยถนนก็สวนอีก กอไผ่ก็หลายนั่น พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยก็สดชื่นนะพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเดี๋ยวสดชื่นนะพี่น้องเนี่ย อากาศอย่างดีเลย ตอนเช้าๆนี่ พาพี่น้องมาเดินมาชมบรรยากาศ สวนเนาะสวนก็มีกอไผ่กอรวกนี่ก็เอ้ยเนี่ย ก็ขึ้นเอามาปลูกไว้ก็ขึ้นโอ้ย ก็นั่นก็หาหน่อไม้กินกันเลยเนี่ย หน่อไม้ก็ไม่โอ๊ตแต่ก็พอได้กินอยู่เอาไปทำหน่อไม้ดองเอาไปทำหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องเนาะนี่ บรรยากาศอย่างดีเลยตอนเช้าๆนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ พามาชมสวนตอนเช้าๆสดชื่นมากๆเลย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย โอ้ สดชื่นมากๆเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ตอนเช้าๆเนี่ย อากาศอย่างดีเลยเนี่ย สวยงามมากๆเลย บรรยากาศก็สดชื่น น้ำก็หลายอยู่พี่น้องนี่ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเด้เนี่ย พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ อากาศอย่างดีเลยนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็สดชื่น บรรยากาศอย่างดีเลย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็สดชื่นมากๆเลยเนาะเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศอย่างดีเลยเนี่ย โอ้ บรรยากาศตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็อากาศก็จะเย็นๆหน่อยเนาะตอนเช้าๆนี่ แต่อากาศสดชื่นมากเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะนี่ อย่างดีเลยอากาศตอนเช้าๆ สวยงามมากๆเลย คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อ จากช่องพรไพศาล ชาแนล ขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามากดเลิฟกดไลค์ให้ ก็ขอขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เด้อ มีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึง พี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ